สวัสดีครับทุกคนผมเต้
เส้นไฟไหม้
ก็มีกระปุกทั้งหมด4รสด้วยกันนะฮะคือผมไปตามมาหาซื้อทุกตะวันแถวบ้านผมแล้วนะแต่มันก็มีแบบ4รสนี่แหละนะฮะหามาได้4รสจริงๆนะครับผมจะไปกินตากแดดบนหลังคาด้วยนะครับ What the fuck? ก็ถ้าผมเป็นไข้นะครับทุกคนผมเป็นโควิด -19 นะครับก็กูตากแดดเป็นโควิดครับทุกคน <laughs> ทุกคนครับว่าตากแดดมันร้อนแล้วใช่ไหมครับแต่บนหลังคามันร้อนคูณ2นะครับก็คือแดดมันส่องลงมาใช่ไหมหลังคาที่เป็นสังกะสีครับแล้วมันแบบสะท้อนกลับนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่านะครับรออะไรนี้ สีชมพูไหมสวยดีนะครับผม เฮ้ยทำไงนี่ แกะมาซองสีชมพูนะครับนี่ แกะออกมานะดึงออกมาครับนี่ด้านในเป็นสีทองนะครับสวยงามดีนะโอเคลองกินดูเลยนะ
チンポ。
เอ้ยไปเกี่ยวเปียวปลาจีหัวไม่ลาแผลปอกที่แท้มาที่แท้มาที่แท้มากันจะไม่เป็นไรแต่มันฮะมาเราคุณบางทีเดียวแล้วเรียบ